สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะ ก็วันนี้นะครับเรามาดูในนาฬิกา Orient นะครับในรูปแบบของหน้าปัดสีขาวสายหนังนะครับ ก็วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะมีทั้งหมด หก เรือนนะครับเรียงจากอันดับขายดีสุดเลยนะครับใครที่กำลังมองหานาฬิกาใช้งานนะครับนาฬิกาเดรสหน้าปัดสีขาว หรือว่าหน้าปัดออกแบบสีครีมๆเคลียร์แบบสว่างๆอย่างเช่นสีขาวแบบเนี้ย วันนี้เพื่อนดูคลิปนี้จบเนี่ยเพื่อนๆเลือกได้แน่นอนนะครับเริ่มแรกเลยนะครับผมอยากเรียงจากขายดีที่สุดก็คือตัวที่เพื่อนเห็นตอนนี้นะครับเรือนนี้จะเป็นใน Orient นะครับในคอลเลกชัน Contem นะครับซึ่งหน้าตาเนี่ยจะเปลี่ยนไปนิดนึงในส่วนของตัวคำว่า Sun and Moon นะครับเรือนนี้นะครับรหัสของเขาจะขึ้นให้ตามนี้แล้วก็ราคานะครับเนื่องจากเรือนนี้ผมบอกเลยมันเป็นนาฬิกาอยู่ในพิกัดไซส์เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ มีข้อแขนที่แบบอยู่ในระดับกลางๆไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะครับเรือนนี้มาพร้อมกับกระจก sapphire ที่ถ้าดูในราคาแล้วกับฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยบอกเลยมันโคตรคุ้มมากๆมันมันเลยเป็นหนึ่งเรือนนะครับที่ถือว่า top sell หรือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ขายดีมากนะครับก็อันดับขายดีเนี่ยผมไม่ได้อิงจากที่อื่นนะจากที่ร้านผมอย่างเดียวนะครับก็เราดูไว้เลยนะครับว่าเรือนไหนมาแรงไม่มาแรงนะครับ อันนี้คือเรือนที่หนึ่งจุดเด่นของเรือนนี้ถ้าเกิดเราไป สรุปกันชัดๆก็คือว่าหน้าปัดของเขานะครับจะมีทั้งตัวฟังก์ชันต่างๆครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัววันวันที่นะครับ วันสัปดาห์นะครับ เอ เอ็ม พี เอ็ม หรือว่า Sun and Moon นะครับก็ พูดอีกทีหนึ่งเลยนะครับ Sun and Moon เนี่ยไม่ใช่ Moon Phase หรือว่าข้างขึ้นข้างแรมนะครับคนละอย่างโดยสิ้นเชิงนะครับข้างขึ้นข้างแรมคือการอ่านค่าดวงจันทร์นะครับก็ถ้าเป็น Sun and Moon เนี่ยก็คืออ่านค่ากลางวันกลางคืนนั่นเองไม่เหมือนกันนะครับหลักการดูไม่เหมือนกันเลยนะครับก็ใครที่ต้องการนาฬิกาที่แบบดูหน้าปัดได้ไม่เบื่อทั้งวันอย่างเงี้ยสามารถเปลี่ยนไปตาม แสงสว่างกลางวันกลางคืนหรือว่าอย่างเงี้ยผมว่า Sun and Moon อ่ะเป็นเรือนหนึ่งที่เราเวลามองดูบนนาฬิกามองดูบนหน้าปัดเนี่ยมันจะทำให้แต่ละวันแต่ละชั่วโมงของเราเนี่ยจะดูหน้าปัดแบบไม่ซ้ำกันนะครับอันนี้คือจุดเด่นของ Sun and Moon แล้วก็สำหรับเรือนนี้ด้วยแล้วก็เรือนนี้จะมาพร้อมกับตัว lug to lug ที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็มาพร้อมกับ กระจก sapphire มันเลยทำให้เรือนนี้ฟังก์ชันต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนในนาฬิกาเดทที่ควรจะมีเลยนะครับมันเลยมาแรงมากๆเรือนนี้ราคาลดแล้วก็ไม่อยู่ไม่ถึงหมื่นนะครับถือว่าอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เนี่ยสามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังเริ่มใส่นาฬิกาได้เลยนะครับนี่คือเรือนแรกนะครับต่อมานะครับเรือนที่สองนะครับ เรือนที่สองนี่อันนี้คือมาแรงจริงๆนะครับ อันนี้เพิ่งรีวิวไปได้ไม่นานนะครับ ตัวนี้จะเป็น Orient ในส่วนของตัวปฏิทินนะครับ ซึ่งเราสามารถมองดูหน้าปัดของเขาเนี่ยได้ในหน้าปัดเดียวเลยนะครับ เรือนนี้เคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดี ราคาเรือนนี้ ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ ก็ถึงแม้ว่าตัวกระจกเนี่ยจะยังไม่ทำมาเป็น sapphire ก็ตามนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าหน้าปัด clean ๆใสๆบนหน้าปัดที่ออกแนวสีขาวๆนวลๆสีแบบงาช้างแบบเนี้ยตัดกับตัวขีดชั่วโมงต่างๆที่เป็นสี rose gold เนี่ยแล้วก็รวมถึงสเปคต่างๆของเขาเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นนาฬิกาที่จับต้องได้ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ใครได้ไปเนี่ยรู้สึกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นเรือนหนึ่งที่สวยจัดจริงๆ แล้วก็ คือมันเคลียร์ชัดมากเหมือนเป็นกระจก sapphire เลยนะครับ อันนี้คือราคาประหยัดด้วยนะครับลดแล้วก็เหลือประมาณแบบไม่ถึง เจ็ดพัน นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ การอ่านค่าเวลา การอ่านค่าอะไรต่างๆเนี่ยครบถ้วนหมดนะครับ อ่า นี่คือในส่วนของตัว Multi Year Calendar นะครับสำหรับเรือน Orient นี่คือเรือนที่สองนะครับ ก็เรือนที่สามนะครับตามมาติดๆนะครับ ก็จะอยู่ใน เรือนที่แบบออกเป็น Sun and Moon อีกแล้วนะครับ อันนี้อยู่ใน Collection Sun and Moon นะครับ เรือนนี้ที่ขายดีก็คือว่าของเขาเนี่ยทำออกมาเป็นในรูปแบบของคลาสสิกนะครับ ตัวเลขตัวหลักต่างๆเนี่ยทำออกมาแบบค่อนข้างดูหรูหราเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชัน Sun and Moon แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นกระจก sapphire แบบเลนส์ ซี เอ็น หรือว่าเลนส์ขยายนั่นเอง เวลาเรามองหน้าปัดตรงๆแบบนี้เราจะเห็นหน้าปัดของเขาเนี่ยใสไม่พอนะครับ มันจะมีความแบบเหมือนขยายหน้าปัดด้วยนะครับ เพราะตัวกระจกนั่นเอง เรือนนี้มาพร้อมกับขนาดที่กำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปมาพร้อมกับในส่วนของตัวฟังก์ชันเนี่ยครบถ้วนนะครับ การอ่านวันที่ การอ่านวันที่สัปดาห์ การมองค่าวันเวลาเนี่ยชัดเจนหมดนะครับ แล้วก็ detail ของตัวหน้าปัดเนี่ยค่อนข้างละเอียดคมชัดมากนะครับ ก็อันนี้คือสเปคของเขานะครับ พอมาในส่วนของตัวราคาส่วนลดอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยก็เป็นเรือนหนึ่งที่จัดว่าอยู่ในประมาณหมื่นต้นๆที่เราสามารถยกระดับนาฬิกาของเราได้นะครับ ก็อยากใส่ดูเหมือนเรือนแสนนะครับ เรือนนี้เป็นหนึ่งเรือนที่ ใครที่ไม่รู้จักแบรนด์นี้หรือว่าไม่เคยเห็นรุ่นนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามองแป๊บเดียวเนี่ยคือเหมือนนาฬิกาหรูแบบราคาแบบเป็นแสนๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะ คือมันสวยจัดจริงๆ แล้วก็มาพร้อมกับบานพับที่แบบที่อยู่ในนาฬิกาหรูนะครับ มาพร้อมกับบานพับแบบปีกผีเสื้อนะครับ ซึ่ง เด็ดขาดจริงๆสำหรับเรือนนี้นะครับ อันนี้คือเรือน เป็นเรือนของ Orient ใน Collection Sun and Moon นะครับ ต่อมานะครับเรือนที่สี่นะครับ เรือนที่สี่เนี่ยจะอยู่ในแบรนด์ Orient Star นะครับ Orient Star จะแตกต่างกับทาง Orient นะครับ ก็มันจะอยู่ใน คนละแบรนด์นะครับ ถ้า Orient เนี่ยจะไม่ใช่ Orient Star แล้วก็ Orient Star เนี่ยจะไม่ใช่ Orient นะครับ คนละแบรนด์กัน ก็ Orient Star เนี่ยคอนเซปต์ของเขาก็ถ้าเรานึกถึงจากแบรนด์ Seiko ที่เราติดปากติดหูเนี่ยก็อยู่ใน Collection Presage ประมาณนั้นโซนเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องที่ผลิตจากญี่ปุ่น เป็นเครื่อง in-house ของเขาทั้งหมดนะครับ การผลิตการประกอบการทำอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Orient Star เหมือนกันนะครับ คือเรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่จัดว่าถ้าใครซื้อมาแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือว่า คุณผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยใส่เรือนเนี้ยบนข้อมือที่ไม่เล็กไม่ใหญ่มากเนี่ยใส่ได้สบายแล้วก็ใส่สวยมากเรือนนี้มาพร้อมกับ indicator บอกแถมวัดพลังงานนะครับแล้วก็จุดเด่นของเรือนนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเข็มนาทีเข็มชั่วโมงกับตัวเลขเนี่ยบางมุมเนี่ยจะมองเห็นเป็นสีดำ บางมุมเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินแบบสดใสเลยจะแบบคมชัดเลยนะครับ ซึ่งถือว่าทำสีออกมาได้สมกับเป็น Orient Star แล้วก็ทำเนื้องานออกมาได้สมกับความเป็น Orient Star จริงๆนะครับราคาเรือนนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบ สามหมื่น ราคาป้ายนะครับแต่ถ้าเกิดลดอะไรแล้วเนี่ยก็อยู่ราคาที่แบบเราจับต้องได้สบายๆนะครับเรือนนี้ก็คือว่างานนี่คือแบบเกรดดีเลยนะครับถึงแม้ว่าจะดูเหมือนราคาสูงแต่ก็อีกระดับหนึ่งของทางนาฬิกาของทางแบรนด์ Orient นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรือน Orient Star นะครับเรือนที่สี่นะครับเรือนนี้ถือว่าขายดีเหมือนกัน แล้วก็ ต่อมานะครับเรือนที่ห้านะครับเรือนที่ห้าเนี่ยจะเป็นอยู่ในคอลเลกชัน Bambino นะครับเป็นนาฬิกาออกเดรสนะครับเป็นนาฬิกาแนวสองเข็มครึ่ง สองเข็มครึ่งนี่คือเป็นอะไรก็คือนาฬิกาที่มีในตำแหน่งเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็เข็มวินาทีที่ขนาดไม่เท่าปกตินะครับมันจะเป็นเหมือนทรงนาฬิกาแบบพกไขลานแล้วก็เข็มวินาทีของเขาเนี่ยจะวิ่งเล็กๆอยู่ในตำแหน่งบนเลขหกนะครับก็ให้ feeling เหมือนนาฬิกาพกไขลานเล็กๆนะครับเรือนนี้ก็ทำออกมาเป็นออกแบบหน้าขาวเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวขีดชั่วโมงขีด หลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยออกเป็นสีเงินหมดนะครับตัวเรือนก็ทำออกมาลักษณะแบบเงาตัดกับ ออกด้านๆนิดนึงนะครับ feeling ก็คือแบบเหมือนนาฬิกาพกเล็กๆนะครับมาพร้อมกับสายหนังที่ผมว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ดูยังไงก็ไม่ตกรุ่นนะครับเพราะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยอยู่ยงคงกระพันมากๆเลยนะครับใส่ไปไหนมาไหนก็ออกแนวแบบพกไขลานเก่าๆนะครับสไตล์เรียบๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเรือนที่ขายดีอยู่ตลอด ก็มีทั้งหน้าครีมมีทั้งหน้า หน้าครีมแล้วก็มีตัวหน้าขาวเรือนทองนะครับแต่วันนี้ผมหยิบเป็นเรือนสเตนเลสมา ราคาเรือนนี้ลดแล้วนะครับคือจับต้องได้มากๆนะครับอยู่ราคาอยู่แบบใกล้ๆกับ Calendar เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรือนที่ห้านะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ข้อมือไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเรือนสุดท้ายนะครับเรือนสุดท้ายเนี่ยผมก็ยกให้เป็นเรือนนี้นะครับมีแนวใกล้ๆกับเรือนเมื่อกี้นะครับแต่เรือนเนี้ยมาในรูปแบบสีทองแล้วก็หน้าปัดต่างๆเนี่ยทำออกมาให้มันเรียบที่สุดนะครับสไตล์มินิมอลนะครับซึ่งเรือนเนี้ยถือว่าเป็นนาฬิกา รุ่นหนึ่งนะครับที่แบบนึกอะไรไม่ออกหยิบเรือนนี้ใส่ก็ถือว่าไปการไปงานได้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวเรือนสีทองนะครับแบบไม่ลอกนะครับ ตัวเม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับฟังก์ชันครบถ้วนนะครับขึ้นลานผ่านเม็ดได้ให้เข็มวินาทีได้นะครับทุกอย่างมาพร้อมเสร็จสรรพบนราคาที่เราสามารถจับต้องได้สุดๆนะครับเรือนนี้ case size ต่างๆก็เท่านี้นะครับถือว่าไม่ใหญ่เลยที่ผมหยิบมาทุกเรือนเนี่ยก็ถือว่าใส่ได้ทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็คนที่ข้อแขนไม่ใหญ่หกนิ้วหกนิ้วครึ่งหรือต่ำกว่านี้เพื่อนๆก็มองประมาณไซส์สี่สิบลงมาจะใส่สวยนะครับอย่างเรือนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ประมาณสี่สิบนะครับก็ ตอบโจทย์หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของผมนะครับในคลิปนี้คือ หก เรือนนะครับ ที่รวมนาฬิกาแบบหน้าปัดขาวสายหนังนะครับ หรือว่าเป็นนาฬิกา Orient ทั้งหมดนั่นแหละ จริงๆอ่ะมันจะมีในอีกหลายแบรนด์เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมหยิบมาในส่วนของเฉพาะ Orient นะ ผมว่า Orient เนี่ยเป็นนาฬิกาเดรสที่ที่เอาจริงๆ คือถ้าเราเทียบ จุดเด่นสไตล์ต่างๆเนี่ยของนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะครับในตลาด ผมว่าแบรนด์ Orient เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่ คือมันมันโดดเด่นในลุคของนาฬิกาเดรสมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Orient Star บ้าง หรือว่าเป็น Orient บ้างเหอะนะครับ คือโดดเด่นจริงๆในในคอลเลคชันที่เป็นนาฬิกาเดรส ส่วนนาฬิกาสปอร์ตของทางแบรนด์ Orient เนี่ยเอาจริงๆก็ยังไม่สู้นาฬิกาเดรสได้นะ อันนี้ความเห็นคนขายนะ นะครับ ก็ยังไงเราก็ต้องผมว่าถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ย สู้ทางแบรนด์ Seiko ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นทางเดรสหรือว่าเป็นนาฬิกาทรงแบบใส่ไปการไปงานใส่หรูๆหน่อยเนี่ยผมว่า Orient Star เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาในแนวนี้ได้ดีอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับหกเรือน ใครมีเรือนไหนเพิ่มเติมอยากแนะนำเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆมาดูอย่างเงี้ย เราก็แบบ แนะนำกันได้อย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบมีการสื่อสารกันเราจะได้แนะนำเพื่อนๆได้เนาะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าน่าจะชอบทั้งหมดหกเรือนนะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดชอบแนวนี้อีกเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้มาอีกเรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้ผมบอสนะครับจากช่อง Wimol Tapae นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ